ยังไม่ได้จ่ายค่าคุ้มครองเลยนะครับ
อะไรมาเล่นด้วยหรือเปล่า
ครับลุง
ยังไม่ได้จ่ายค่าคุ้มครองจากผมเลยนะครับ
ฮะผมให้ไปแล้วเลยลุง
อันนั้นอยู่ในฐานะ เจ เค ครับผมออกจาก เจ เค มาแล้ว
เยเคซีนอ
คุ้มครองอะไรครับลุง
น่ารอเล่นเฉยๆไม่ต้องทำเสียงตึงก็ได้
ไม่ใช่ผมแค่ถามเฉย
ตกใจเลยลงมา
เล่นกิจกรรมกันไหมครับเล่นกิจกรรมไหมครับ
กิจกรรมอะไร
เล่นไหมครับเล่นป่ะ
ผมรับเลขกันอยู่ลุง
เลขอะไรอ่ะเดี๋ยวไม่ว่างเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวมา
ครับผม
มีตังตังไหมล่ะมีตังตังไหมล่ะ ตังบ้าตังเท่าไหร่อ่ะ
แจกครับ
แจกเท่าไหร่
ได้ยินไหมครับ
คนละแสนครับลุง
อุ้ยเหี้ยไปสัตว์
แยกครับแยกกันครับสี่คนแยกกันนะ
เอาพวกเรา
สี่คนแยกกันนะ
ให้เขาเล่นมาละ
ได้ครับได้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 
แยกกัน
ได้ครับผมได้
แยกกัน
เอ่อ
เรื่องกีฬาเนี่ยว่าฉลาดมาก
ลุงต้อง
เขาควัก
แยกกันครับ
ตีนแตก
แยกเหรอ
ยืนแยกกันใช่ใช่ใช่
แยกดิกูยืนอยู่นี้ตรงนั้นผู้หญิงเยอะ
ใช่ให้ลุงอยู่แถวก็ได้ให้ลุงอยู่แถว
อยู่ข้างปิ๊ก
ชิบหายแล้ว
อย่ากดกันเด้อ
เอาไว้บอกเวลายัง
อย่ากดกันเด้อ
จะบอกมีธุระมีตังค์ธุระหายเลย
โอ้แล้วนั่งเป็นเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห
นะครับให้เวลามาต่อท้ายเลยก็ได้
ลุงอยู่ข้างตัวเราทำไมมึงตัวเล็กจังวะ
เอาออกกำลังกาย
มาบีบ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 มา
เล่เข้ามาเล่เข้ามา
เดี๋ยวผมจะตั้งโจทย์ ก็คือนับเลขสามเลข
โอ้สบายไอ้เหี้ย
โอ้โห ขวาปิกซ้ายแจ็คข้างปิกเซิร์กเออ
ลุงลุงเข้าใจไหมครับลุง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเล่นเลย
เข้าใจนะ
ไม่ต้องอธิบาย
โอเค
เคยเล่นแล้ว
โอเค เหลือคนสุดท้ายก็คือได้หนึ่งแสนนะ
โอ้ยเหี้ยเอาคนสุดท้ายเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ยี่กี่ชาติวะเนี่ย
ขึ้นได้แล้วพี่นะ
ก็แสนหนึ่งนะอาตี
เออเอามา
โอเค
โอ้โห
เลขหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเริ่มจากลุงครับ
ยังไงอ่ะ
นับไปเลยสามเลข
นับสาม
เลขไง
หนึ่งสองสาม
นับสามเลข
ใช่หนึ่งสองสาม
นับนับหนึ่งสองสามใช่ไหม
ใช่ครับ
อันหนึ่งแล้วกัน
สองสามสี่
ห้าหก
อ่ะเจ็ด
แปดเก้า
สิบสิบเอ็ดครับ
ยูโร
สิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้าสิบหก
โมจิ
ผมไม่โดนละ
แปด
รู้ละ
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เฮ้ยเดี๋ยวนับสามเลข
เฮียสามเลข
ไอ้โมจิไอ้เวน
ไม่นับถึงร้อยเลยล่ะเฮีย
โดน
ต่อเลยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ะ
เออเกียรตินับเท่าไหร่
สิบห้าสิบไอ้สิบหกถึงสิบหก
อ่าถึงสิบหก
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
หนึ่ง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อ่าคาร์ลอส
เจ็ดยี่แปดยี่เก้า
สามสิบสามเอ็ดสามสอง
สามสามสามสี่สามห้า
สามหก
ผมไม่โดนแน่นอน
เจ็ดสามแปด
สามเก้าสี่สิบสิบเอ็ด
สี่สอง
สี่สอง
เอ้ยสี่สาม
สี่สี่สี่ห้าสี่หก
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
แจ็ค
แจ็ค
ห้าสองห้าสามห้าสี่
อ่ะกลับมาแจ็ค
ลุงอ่ากลับมาอ่ากลับแจ็คมาแจ็ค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 
ก่อนแจ็คก่อน
ห้าหกครับ
ห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
หกเอ็ดหกสองหกสาม
หกสี่หกห้าหก
เกมต้องเดินไว
เซิร์ฟครับ
หกเจ็ดหกเจ็ด
เจ็ด
หกแปดหกเก้า
เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด
เจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
แปดสิบแปดเอ็ดแปดสอง
แปดสาม
แปดสี่
แปดห้าแปดหก
แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสอง
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าเก้า
เก้าหนึ่งร้อย
ยังครับลุงเดี๋ยวต้องบอกก่อน
ร้อยหนึ่ง
ร้อยสอง
ลุงครับ
ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า
แจ็ค
ร้อยหก
ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้า
ร้อยสิบบีบแล้ววะ
เลขอะไรนะพ่อ
ร้อยสิบแล้ว
แจ็ค
ที่โซนเราต้องนับเยอะๆมันจะไม่
ร้อยเก้าหกร้อยเก้าหก
เก้าหกครับ
ร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปด
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามโซพี่
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ดร้อยสามสอง
ร้อยสามสามร้อยสามสี่ร้อยสามห้า
ร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปด
ร้อยสามเก้า
ร้อยสี่สิบร้อยสี่เอ็ด
เซริว แตกแล้วฮะ
ร้อยสี่สองร้อยสี่สามร้อยสี่สี่
ร้อยสี่ห้าร้อยสี่หกร้อยสี่เจ็ด
ร้อยสิบแปดร้อยสี่เก้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าเอ็ดร้อยร้อยห้าสองร้อยห้าสามแจ็ค
ร้อยห้าเจ็ด
ร้อยห้าแปดร้อยห้าเก้าร้อยหกสิบแล้ว
แจ็ค
ใกล้แล้ว
หกเอ็ดหกสองหกสาม
ไปเจ็ด
เจ็ดหกแปดหกเก้า
เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดสามเจ็ดสี่
จะจบแล้ว
เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
รอดรอดวะ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
แปดสิบแปดเอ็ด
แปดสองแปดสามแปดสี่
แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
มีไปฝั่งนู้น
แปดแปดแปดเก้า
เอาแล้วมึงเก้าสิบแล้ว
เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสอง
เก้าสาม เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าห้าเก้าหก
จิ๋ว
มันนับเลขเองมันนับเลขเองมันนับเลขเอง
ฆ่าตัวเองทำไมล่ะ
โมจิฆ่าตัวเองเฉยเลยแล้วก็โมจิ
โอเคโอเคไอ้โมจิออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเลขน้อยลง
พี่หาเลขน้อยลงแล้วพี่หาลง
เออเดี๋ยวเอาเลขน้อยลงมันมันนานไปมันนานไป
ฆ่าตัวเองแท้
เอาเอาผมนึกว่าได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ตัวเอง
เอาเหี้ยกูโง่ยิบหายเลยสัตว์
ใช่คุณหลุดเลย
โคตรโง่เลยเย้ย
ไอ้กันไม่อาตีโดนแล้วนะ
ยืนอยู่เฉยๆอะ
อาติทำบุญทำด้วยอะไร
แต่ผมไม่รู้ผมนึกว่ามันได้ไงเหี้ยผมโคตรโง่เลยข้าม
โอ้ยเหลือเยอะสิบยี่สิบไป
เอาเอาแค่สี่สิบห้าสิบพอแล้วพี่เลขอ่ะ
อ่าโอเค
มันมียี่สิบคนหนึ่ง
ตายกันเป็นเบื่อทีเนี้ย
เอาเลขสี่สิบแล้วกัน นับจากอาตีไปจากอาตีไปไปทางซ้าย
แรกก็โกงดิพี่
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
แน่นอนว่าปิ๊ก
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
เลขอะไรนะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้าสามสิบ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สามสิบ
เก้าสามสิบ
สามเอ็ดสามสอง
สามสามสามสี่สามห้า
สามหกสามเจ็ดสามแปด
สี่สิบสี่สิบไม่ถึงเราไม่ถึงเราไม่ถึงเรา
เรียบร้อย
<laughs>
สี่สิบ
คารอสคารอสไป
ต่อเลยครับเราเลขอะไรพี่เราเลขอะไร
สามสิบสามสิบมาคารอสต่อ
เอาต่อเลย
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ด
สองสิบสามสิบสี่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
มามาพี่ชายมามามา
ผมมาแล้ว
โดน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 
ฆ่ากันเองอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มที่แจ็คครับเริ่มที่แจ็ค
แก๊งแก๊งอาติมอฟนี่หว่าที่หลุดออกมาน่ะ
หนึ่งสองสาม
เจ็ดแปดเก้า
เลขอะไรนะอาหาร
ห้าสิบครับห้าสิบครับ
ไม่รู้ไง
สิบสองสิบสามสิบสี่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ฉลามขึ้นบก
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมิว
มิวมิวมิว
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบสามเอ็ดสามสอง
ตายปะ
สามสามสามสี่สามห้า
ดู ดูอาหารด้วย
สามหกสามเจ็ดสามแปดกูไม่โดน
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ด
สี่สองสี่สาม
สี่สี่สี่ห้าสี่หก
สี่เจ็ดสี่แปด
สี่เก้า
ลุงกูโดน
ไม่ไม่ไม่
โดนไอ้แข้งไอ้แข้ง
ไม่ใช่ไอ้แก๊กโดนไอ้แก๊กโดนลุงยังอยู่
นึกว่าลุงโดน
เกือบ
จบแล้วจบแล้ว
เลขอะไรเลขอะไร
ใครฆ่าลูกกูวะไอ้สัตว์
ไอ้หม่อง
อ้าวนี่
เอาตาย
สลายไปทีละคน
ทำไมตายอ่ะ
อาหารหมด
อ่านหมด
ใช่เหรอ
นครบาลนั่นน่ะ
เมื่อกี้ล่วงไปเลยเอา
นครบาลด้วย
อุ้ย
เอาเอา
อ๋อเขาหลุด
มาแต่ใดนี่
คนครับ
ไอคอมไป
ครับ
ยิงยางแถมยิงยางยิงยางแล้วแม่นซะด้วยนะแล้วแม่นซะด้วยนะยังไกล
โอเค
แรกอะไรแรกอะไร
เอาเลขยี่สิบครับ เริ่มจากลุง
โอ้ยเหี้ยกูไม่โดนแน่นอนโชคดี
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โหไปโดนละสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่ะอ่ะขอบคุณสิบหกพอ
สิบเจ็ด
ต่อแล้ว
แปด
สิบเก้า
ไอ้สมศักดิ์
มามามาเข้ามาเข้ามาบีบเข้ามาบีบเข้ามาบีบเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บีบเข้ามาบีบเข้ามา
ช่วยช่วยได้ปะช่วย
ท่านพูดอะไรเลย
บีบเข้ามาบีบเข้ามา เริ่มที่ฉุยเริ่มที่ฉุย เลขยี่สิบเจ็ด
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เลขอะไรอ่ะเลขอะไรอ่ะ
สามสิบสี่สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
นับถึงเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ไอเลขไอเลข
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนี่ยี่สิบเอ็ดละ
ยี่สิบสอง
อ่ะอ่ะสกิดไว้ฮะยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ไม่
ยี่สิบหก
ไอเลนไอเลนไอเลนโดนฆ่า
มึงต้องขอบคุณคนถัดไปมึงนะไอ้เซิร์ฟถ้าเขานับสองเลข
เออไอ้ยา
อะไรว่าเจ้าบ้านตายหมดอ่ะ
เออเอาละ
เดี๋ยวทีมเย็นอยู่ครบสี่
เริ่มเริ่มจากเซิร์กเริ่มจากเซิร์กเลขยี่สิบเก้า
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เลขอะไรนะพ่อ
ฉุยเลขยี่สิบเก้า
เราไปโดนเราไปโดนเราไปโดน
ฉุย
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่
สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ถ้ามึงต้องรักกันไว้
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สองมอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อ้าวไอ้แค่
แล้วมันนับเป็นทำเพื่ออะไรวะไอ้แค่มันนับเลขเดียวไอ้สัส
แล้วก็โดนนะดิ
อายุโรเลขสิบหก
ออกมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
เองทั้งนั้น
สี่ห้า
หกเจ็ด
เลขอะไรนะ
สิบหก
แปดเก้าสิบ
เลขอะไรเลขอะไรพี่เลขอะไรนะ
สิบหก
สิบหกสิบหก
สิบสามสิบสี่สิบห้า
อันนี้ชุบได้เลยไหมครับ
ชุบเลยครับชุบเลยครับหมอ
ไม่ต้องนับ
เขาหิวอาหารมั้ง
อ่ะต่อต่อเซิร์กเอาเลขอะไรพี่
เริ่มจากเซิร์กเลขยี่สิบสาม
ตรงนี้ศพหนึ่งครับหมอ
สองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับหมอ
น่าจะอาหารหมดครับ
อันนี้ก็อาหารหมด
เท่าไหร่ครับ
น้ำเกลือเขาได้หมอ
สิบสามตอนนี้อิงเท่าไหร่มึงอ่ะ
สิบสอง
สองเหรอ
นับถึงเท่าไหร่นะ
นับถึงเท่าไหร่พี่ยี่สิบเก้าป่ะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสาม
สิบสามสิบสี่สิบห้า
ดิกลับมาดิมา
หลบก่อนเราหลบก่อนเราหลบก่อน
อะไรเนี่ย
เอาดิเอาดิเราเอาดิ
ลงรถไม่ได้เธอล็อกรถอะ
ไอ้โซดตาย
เรียบร้อย
ยิบยิบ เจ็ดจูจูอะเจ็ด
ขัดขวางคุณรวยนะคุณกำลังเล่นอยู่เนาะ
เอ้ยวอตำรวจวออะไรนะ
เรียบร้อย หมด
วิ่ขี้แตก
สวยโอ้โห
เหลือตัวเดียว
เอา
เอาเอาเอาให้คอนทุบให้คอนทุบให้คอนทุบ
หลบหลบเพื่อนหลบ
ถ้ามีปืนอยู่ลำบากครับ ต้องเอาปืนกัน
ล้มล้มล้มพี่เอง
ไปไปปล้นไปปล้นครับพี่ไปปล้น
โอ้โห
อุ๊ยโดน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 
ดิ
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
ปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเก็บหมดเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยข่วยเอ้ยมันมันปล้นอยู่เราต้องตีมันอย่างไรมันก็ต้องเห็นเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราปล้นเราเราใช้เวลานานในการชุบครับมันปล้นแป๊บเดียวมันก็หันมาเจอเราแล้วมันก็ถีบเราแล้วมันก็แทงเราได้เว้ย มึงอย่าสอนได้ปะ ไอ้เหี้ย
หน้าบ้านอ่ะเป็นนครบาลล้มอยู่นะฝากคนดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไป
โดน โดนตี
เอาแล้วนะเก็บเอากลับโรงพยาบาลนะครับ
โดนโดนสี่คนกระทืบ
เหมือนคนหลังไทยเลย
แต่สี่คนตายแล้ว
โอเค
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง